สองสาม พอแล้วนานไป
อ๋อ สวัสดีค่ะ
อ่ะค่ะ
เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือพระนคร
อย่า
อยุธยา
ไม่
อนุสาวรีย์
อ๋ออนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
เรามากับใครบ้างเรือคะ
เรามากับเนี่ยมากับน้องใหม่นะคะ
ทรงผมดูทรงผม
น้องหอมดูนี่ ไอปิ๊งกับเกดมันเป็นคนทำอะไรก็ไม่รู้
เซ็ตขึ้น สวยไงสวยไงเออ นี่น้องเบียร์ค่ะ
สมาชิกใหม่ของเรานะคะ
สมาชิกชั่วคราวทำเป็นสมาชิกให้แล้ว อันนี้อีน้อง
อะไรอ่ะ แล้วนี่ค่ะ
ไม่เห็นเอา
ยัง
นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนอีกคนหนึ่งของเรานะคะ
ค่ะ เนี่ยมาดูกันสถิติวันนี้เราทำไป
สถิติวันนี้
ไม่ค่อยเยอะเลยนะคะ
เรามานับพร้อมกันนะคะ
นับโอเคค่ะ
1
วัน
2
เดือน
3
ปี
2515ทุย เอาใหม่เอาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 20 11 22 23
มึงนับผิดปะเนี่ย ยี่ห้า 26
ไม่พอไม่พอ
ยัง
27
เรายัง
เดี๋ยวก่อน
28 29 30โอเค30 ชาม
24 24 25 26 27 28 28 ถ้วย
สี่ ขนมถ้วยอีก
และก็
รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋ว
อันนี้
ตัวจี๊ด
ก็ไม่แพ้กันนะคะ เท้าใหญ่กับเท้าเล็ก เลือกเลย อันนี้กี่คู่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 11 22อ่ะ
22
22ถ้วยอ่ะ
คิดตังรวม
สมองไวมาก
55 บาท
ปวดฉี่
อุ้ยนานอ่ะนานอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
คิดไว
คนดูรอได้
10คู่ใช่ไหม20เมื่อกี้
22 12
12คู่12
นะคะ30 บาท
น้องใหม่จ่ายไปก่อน
กูไม่
อันนี้ 120 อันนี้เท่าไหร่นะ
สักครู่นะคะพูดดาว
28
8 เตาเล็กไว้
ต่อด้วยลูกชิ้นจ้า
336บวก เมื่อกี้เท่าไหร่วะ
20
22 22คู่ก็ 12
22ก็ 110 บาท
210 220ดิ
อะไร220 อะไร
ก็ 22
เออ210 บาท
หมิ่มดับแบบ
22ก็คู่ละ10 บาทไง
อ๋อคู่ละ 10 บาท
ก็110 บาท
เออ
446 บาท
มือนี้คุ้มไหมคะ
คิดว่าไม่น่าคุ้ม
ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ผมมันจะยาวเร็ว
บ๊ายบายก่อนเฮ้ย บ๊ายบาย
บาย
น้องใหม่
ผมมันจะยาวเร็วเลยเนาะ